สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับรายการ Guest House by ธอสนะครับ รายการที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมที่อยากจะมีบ้านทุกวันอาทิตย์เวลา 10 โมงตรงทาง Travel Channel True Vision 73 แห่งนี้ครับผม และวันนี้นะครับเราก็ยังอยู่บ้านของดีเจหนุ่มรูปหล่อครับเขาเป็นทั้งดีเจเป็นทั้งนักร้อง แล้วก็เป็นทั้งพิธีกรด้วย คุณพีเคปิยวัฒน์เข็มเพชรครับ เอาละครับแล้วตอนนี้นะครับเราก็บุกขึ้นมาถึงชั้น 2 บ้าน PK กันเรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม
ตรงนี้เป็นโซนอะไรเนี่ยมีจากุซี่ด้วย
หนุ่มๆอาจจะไม่เคยมีโอกาสมาตรงนี้นะครับ
ไม่ค่อยมีคนได้เข้ามาสักเท่าไหร่
นี่ อย่าใช้คำว่าคน
<laughs> แล้วต้องใช้คำว่าอะไร
ผู้ชาย
ผู้ชายอ๋อคนได้ขึ้นมาแต่ไม่ใช่เพศชาย
ก็แฟนก็จะขึ้นมาตรงนี้บ่อยใช่ไหมหรือว่าเพื่อนที่แบบว่ามาร่วมแจมเวลาเพื่อนๆมา
<laughs> โอเค อืม
บาร์พร้อมกับเพื่อนๆปาร์ตี้อย่างเงี้ย
อืม
ผู้หญิงแก๊งผู้หญิงนะเขาก็ชอบโดดในจากุซี่น้ำร้อน
อ๋อ
ตอนหน้าหนาว
ตรงนี้เป็นโซนจากุซี่ตรงระเบียงห้องนอนของ
คือตรงนี้เป็นเวห้องนอนที่ตรงนี้สมัยก่อนมันจะเป็นกำแพงแล้วพอก็คือผมเห็นข้างล่างปั๊บเนี่ยพอขึ้นมาข้างบนปุ๊บผมก็บอกว่าผมก็มองจากกำแพงหน้าต่างเล็กๆที่เขาบิ้วเนี่ย
อืม ครับ
รู้สึกว่าตรงนี้มันได้วิวทะเลสาบสวยมาก
อ่าฮะ
ก็เลยบอกว่าแล้วทำไมจะติดไว้ทำไมไว้แค่นี้ก็เลยบอกให้เขาว่าขีดช็อกเลยว่าพี่เอาเนี้ยออกทั้งหมดเลยแล้วใส่กระจกเข้าไป
อ๋อจริงๆตรงเนี้ยเป็นกำแพงหมดเลยแล้วมีหน้าต่างเล็กๆแค่นี้เอง
เป็นกำแพงใช่ ใช่กำแพงแล้ว
คุณก็ทุบหมดเลย
และนี่คือระเบียง
อ๋อ
ที่ไม่มีอะไรเลยนะเป็นระเบียงข้างนอกระเบียงมีนี่มีหลังคาแค่นั้นเองแล้วก็มีโล่งๆสังเกตได้ว่าเสาเห็นไหมถ้าผมทำไอ้โครมอลูมิเนียมนะประตูเปิดปิดทับเข้าไปเพื่อที่จะทำเป็นห้องออกกำลังกายได้
ครับ ฮะ อ๋อ นี่คือระเบียงตรงนี้หรือเปล่าที่คุณบอกคุณมายืนดู3 วัน3 ครั้งเนี่ยตรงนี้เลยแล้วก็มาวางตรงนี้แล้วก็จะทำอะไรกับมันบ้าง
ใช่ใช่ตรงนี้เลยตรงนี้เลยตรงนี้เลยใช่ ใช่ครับ
ก็เลยเกิดเป็นลานจากุซี่ขึ้นมา
จากเนี้ยมองลงมาก็จะเป็นแค่พื้นที่โล่งๆและคิดว่าถ้าข้างล่างเป็นห้องรับแขกแล้วเนี่ย
อ๋อนี่คือส่วนที่ต่อเติมขึ้นมาเป็นห้องรับแขกข้างล่างอืม
ใช่ใช่นี่คือห้องรับแขกข้างล่าง แล้วก็ปูขึ้นมาแล้วก็เอาหญ้าสนามหญ้าเทียมซึ่งก็ได้จากสนามหญ้าบอลนี่แหละ
อืม
แล้วก็ไปจดเบอร์เข้ามา
อืม
แล้วขอหญ้าที่มันเกรดดีๆที่สุดมาแล้วก็มาปูตรงเนี้ย แล้วผมเป็นคนที่อยากจะมีจากุซี่อยู่แล้วแต่คิดว่าถ้าบรรยากาศอย่างเงี้ยจะมายัดไว้ในห้องดูแต่กำแพงทำไม
ไม่ work ไม่ work
ต้องมองให้เห็นกับทะเลสาบ
เนี่ยนะพอเลือก location ของบ้านถ้าเลือกที่ดีมันจะได้อย่างอื่น
จริงจริงแต่มันต้องใส่ใจกับมันมากเลยคุณต้องมันไม่ใช่แบบว่าโอเคคุณมีตังค์มาซื้อแล้วทุกอย่างมันจะตอบโจทย์ชีวิตคุณหมดไม่ใช่
มาด้วยเยอะ อืม ใช่
คุณต้องแบบเป๊ะเป๊ะกับสิ่งที่ตัวเองต้องการ
ข้างบนบ้างดีกว่าสัดส่วนข้างบนเรามีfacility อะไรบ้างเอ่ย
ห้องนอน
ครับ
ห้องแต่งตัวห้องอาบน้ำซึ่งอันนี้คือเขาทำไว้อยู่แล้วใช่ผมก็ต่อเติมนิดหน่อย
ครับ อือฮึ
ส่วนตรงนี้เป็นห้องออกกำลังกายซึ่งเราชอบยกเวทอยู่แล้ว
ครับ
แล้วเราคิดว่าสมัยก่อนก็ไม่ต้องไปโรงยิมบ่อยทำมันขึ้นมาใหม่ให้รู้สึกเหมือนกับเป็นส่วนหนึ่งของบ้านแต่ว่าเอาพวกของเอ็กซ์ไซส์ล้ำๆอ่ะมาวางทิ้งไว้
อืม อืม อื มแต่ไม่ได้ใช้วางทิ้งไว้เฉยๆ
และ มันเป็นเครื่องดักฝุ่นที่แพงที่สุดตั้งแต่ผมเคยมา
<laughs> เพราะเธอไปออกที่ฟิตเนสมันจะได้ลงกว่าได้เจอเพื่อนได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไม่ได้ดูผู้หญิงได้ดูอะไรอย่างเงี้ย
อืม มีกี่ห้องนอนเอ่ยชั้นบน
สามห้องนอนครับสามห้องนอนสามห้องน้ำสามห้องนอนซึ่งตอนนี้ห้องหนึ่งผมว่าเพราะด้วยความที่อยู่คนเดียว
สามห้องนอนเลยเหรอ อืม
ถ้านานๆทีจะมีเพื่อนจากต่างชาติมาอยู่ห้องนี้ซึ่งวิวสวยเหมือนกันห้องรับแขกที่หนึ่ง
อืม
อีกห้องหนึ่งอ่ะอีกไม่นานจะกลายเป็น home theater กึ่งนวดเพราะ
เป็นยังไง home theater กับนวดนี่มันคนละเรื่องกันเลยนะ
ผมเป็นคนที่ไม่ชอบนวดแต่ผมเพิ่งรู้ว่า สาวๆเนี่ยเป็นเพศที่ชอบให้นวดมากที่สุด
คุณนี่เป็นคนค่อนข้างเพ้อเจ้อเหมือนกันนะ
คำว่าเพ้อเจ้อเนี่ย เพ้อเจ้อเป็นจินตนาการ
อ่า
แต่ผมได้ทำ
ใช่ไงเราก็ต้องมีความฝันก่อนทุกอย่างต้องมีความฝันมีฝันแล้วก็ไปให้ถึงที่เราฝันเอาไว้
จะมีความฝันต้อง
แล้วคุณก็ไปถึงซะส่วนใหญ่
ใช่
ถึงก็เกือบหมดละยังมีอะไรที่ยังไม่ได้ทำอีกไหม
ใช่ ผมว่าผมถึงจุดที่ดีมากๆของอาชีพตัวเองว่าจะเป็น
อืม
ดีเจพิธีกรเป็นอะไรก็แล้วแต่อันต่อไปเนี่ยถึงเวลา คืนให้กับเด็กรุ่นใหม่บ้างละผมจะกำลังจะมี Academy
เฮ้ยจริงเหรอ
พิธีกรดีเจใช่เพราะยังไม่มีที่นี่ยังไม่มีมีแต่ Academy สอนร้องเพลงสอนเต้นใช่ไหมแต่จริงๆแล้วอ่ะคุณเป็นพิธีกรน่าจะรู้ว่างานที่สร้างชีวิตได้ทั้งชีวิตดีๆอย่างเงี้ยคืองานพิธีกรเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะมีหนังสือมาก่อน
อ่า
Pocket Book ก่อนเรื่องประสบการณ์12 ปีที่ผมทำนี้มาแล้วประสบการณ์เหล่านี้ผมว่านะเอามาทำเป็นแคมป์
อืม
พาเด็กๆแบบสัก 40-50 คนขอสปอนเซอร์มาไปแคมป์จ้างเอาพิธีกรที่ผมชอบที่รู้สึกว่าเขาน่าจะได้อะไรจากคนเหล่านี้มาถึงปั้งปั้งปั้งมาพอหมดนั้นแล้วปุ๊บถ้าเสียงตอบรับดีก็มีแคมป์2พอแคมป์2แคมป์3ปุ๊บอีกหน่อยก็จะมี
อืม
academy ซึ่งสามไม่ต้องรอแคมป์แล้วไปเรียนได้เลย
อืมซึ่งทำอย่างนี้ก็ดีนะเพราะว่าอาชีพพิธีกรอย่างเดียวไม่ได้ว่า มันไม่ได้ใช้แต่หน้าจอหรือว่าบนเวทีเท่านั้น
ใช่
มันใช้กับเรื่องราวในการที่เราทำกับธุรกิจก็ใช้ได้การพูดจาทุกอย่าง public speaking ใช่
Public speaking แค่คุยกับคนลูกน้องคุณแค่คุยกับเพื่อนร่วมงานหรือว่านักธุรกิจที่จะมาค้าขายกับคุณด้วยแค่พูดจามีน้ำหนักผมว่านะการพูดจามีน้ำหนักแล้วไม่พูดถึงเรื่องสาระนะเอามีน้ำหนักก่อนนะมันก็ชนะใจไปกว่า
อืม
50% มั้ง
ก็เหมือนกับว่าคุณสามารถชักจูงให้ผู้หญิงมาหลงรักคุณได้ เช่นกัน
อันนั้นไม่ต้องชักจูง
โอ้โห อันนั้นเรียกว่าลากจูงมาเลยดีกว่า
มัน ตีหัวให้สลบแล้วลากมาเลยดีกว่าไอ้บ้าไม่ใช่
<laughs> อ่ะโอเคไปชมชั้นบนกันหน่อยมีอะไรบ้างไป
นะครับ